รีวิวบ้าน สร้างมาหลายปีแล้วเพิ่งเพิ่งเคยรีวิว อันนี้รู้ว่ายังทำไม่เสร็จ ผ่านเข้ามาก็จะเป็นสวน สวนหน้าบ้าน ดอกไม้นี่น่าจะหมดเยอะนะดอกไม้ สวนหน้าบ้าน เดินเดินให้ดู ต้นไม้อะไรบ้าง ตานางจิบเบียร์เลยเนี่ย ว่า หิน หินตัวนี้ ขนมาจากเมืองเลยหินนี่ ดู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  ลงทุนมากเลย นี่เฟิร์นข้าหลวง นี่กะละเวก ต้นตะโก นี่หน้าบ้านครับ บ้านนี้ที่หนึ่ง สับปะรดสี เยอะมาก นี่หน้าบ้าน ลงจอดรถ โคมไฟ จะเข้าตัวบ้าน นี่ ภายในบ้าน นี่ห้องโถงห้องรับแขก ที่เป็นลายๆนี่ทำเองนะครับ ช่วงโควิดไม่มีอะไรทำ มีสองห้องนอนตัวนี้ สองห้องนอน โคมไฟ โคมไฟครับถ่ายให้ดู โคมไฟ อันนี้อีกหนึ่งห้องนอนเป็นสามห้องนอนข้างล่าง ที่โซน
มีม้าลายไหนฮิปโปฮิปโปอยู่ไหนครับฮิปโป
ห้องครัว
ฮิปโป
ห้องครัว
สิงโตเด้สิงโตหัวฟูอยู่ไหน ลิงโต มีสิงโต
เข้าไปนี่เป็นห้องน้ำครับ
ยีราฟ
ห้องน้ำแยกเป็นสองห้อง เสียงใคร เสียงใคร เสียงผู้ใดว่าว่า
ในเสื้อผ้าตัวใส่เสื้อผ้าก่อนใส่เสื้อผ้าแล้ว
เสียงผู้ใดว่าว่า
เออยีราฟ
นี่เป็นห้องเสื้อผ้า
ยีราฟ
อีกห้องหนึ่ง
ยีราฟ ยีราฟ
มาข้างหลังบ้าน
นะครับ
ข้างหลังบ้าน
ไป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 
หลังบ้านก็จะประมาณนี้ หน้าบ้าน อันนี้เราครับ เราใส่เข่า <laughs> ฝนตก ฝนตกไม่แต่ขี้ตม นี่ข้างบ้าน เราใส่เข่า อันนี้หลังบ้านครับ ที่ ตากผ้าและเก็บของ ดูห้องครัว มีห้องน้ำอีกที่หนึ่ง ห้องน้ำข้างหลัง ห้องน้ำข้างหลังบ้านครับนี่ ห้องครัว จะพาไปเบิ่งข้างบ้านครับ นี่ข้างบ้านอีกหม้องหนึ่ง ข้างๆเป็นเพิ่นปลูกหญ้า ปลูกหญ้าให้งัว ข้างบ้าน เขียวขจี ข้างบ้าน ชั้นสองยังไม่ต้องขึ้น กำลังรกเลยชั้นสอง ชั้นสองบันไดไป
ไหนอู้เสือยังนะลูกเสือยังมั้ง เออเสือเสืองามแต่ไหนเนาะเห็นไปเนาะ บ่เอาลูกบ่เอาบ่เอา เอาอุ้มช้างอ่ะอุ้มเอาอุ้มเอา เอาอย่างอ๋อกบอ่ะโอ้แล้วกบกบพะนะอ่ะเอาลูกอ่ะ
บรรยากาศ
โอ้อยากได้กบอ่ะอุ้มอุ้มกบไปขี่อูนะ
บรรยากาศภายในบ้านและนอกบ้าน นี่เปิดออกมา ระเบียงก็จะเจอสวนอย่างเงี้ย เจอสวนแบบนี้ เจอสวน